ครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านนะอยู่ผมซัมเมอร์นะครับวันนี้ก็หลังจากที่เราหายหน้าหายตากันไป หลายช่วงโคตรนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่ เป็นกิจกรรมนะครับที่เข้ามานะครับ
แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ฝากคนดูนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50 ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถึงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยครับคุณดูนะ
ก็อย่างแรกเลยก็เป็นชุดตำนานนะคุณดูนี่เลยนะ ชุดตำนานนะครับอันใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอนอกเรื่องแป๊บนึง ขออย่างแรกเลยมารีวิวกิจกรรมก่อนนะครับเป็นกิจกรรมผู้พิทักษ์นะครับนี่นะครับ ผู้พิทักษ์นะครับรัตติกาลนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับคุณดูก็มารับของฟรีกันได้นะครับ นี่นะครับ อุ้ย เป็น <coughs> เหมือนจะเป็นรถนะครับ skin รถน่าเป็นรถสปอร์ตหรือเปล่า ก็เล่นรับได้นะครับคุณดูนี่นะก็จะมีใช้อะไรนะ ออสการ์อะไรไม่รู้ สักอย่างนะครับก็เป็นกิจกรรมสายฟรีนะ ก็ลองมาเล่นรับของกันได้นะครับดูนี่นะครับ วิธีเล่นก็ดูภารกิจเอานะครับก็เป็นภารกิจประจำวันปกตินะลงแรงอะไรพวกนี้เนาะ พอเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็จะได้มาแล้วก็เนี่ย จะมีของฟรีแล้วก็มีตัวละครใหม่มาด้วยนะครับ ไอวอลฟรีนะครับคนดู แล้วก็ถ้ามาสุดปลายทางอันนี้น่าจะได้แค่ไอวอลนะครับแล้วก็ปืนนะครับเป็นปืนเป็นวันนะคนดูแล้วก็ได้ตัวละครฟรีด้วยนะครับเป็นตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคนดูก็จะมีกิจกรรมนะครับเป็นชุดตำนานนะครับ <coughs> นี่เลยชุดตำนาน แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาสุ่มชุดตำนานนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ สุ่ม <coughs> นี่ก่อนเลย ที่ผมรอคอย โอ้มันจะมีหลายหัวมากเลยนะหัวลิงด้วย โอ้ย <coughs> เดี๋ยวได้ทุกอันเลยว่ะ เลขอะไรวะ เลข6เลข5เลข4เลข3เลข2โอ้กระตุกกระตุก มีหลายอันมากเลย หัวหมาป่าไม่ได้หรอ หัวสมัยก่อนนั้น มันไม่มี <coughs> มีนิดเดียวเองอะ ถ้าเหมาหมดต้องใช้เท่าไหร่วะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันนะครับผมนะกิจกรรมนี้ก็มา 2-3 วันแล้ว ได้หัวแพนกวิน เอาเรื่อง โอ้ย สุ่มรอบละ80นะครับ โอ้ยมาว่ะ หัวเจ้าชายกบอันนี้ผมมีแล้วไม่ใช่หรอ เบาะ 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 ได้เป็นวัน <coughs> โอ้ยได้ซ้ำมันก็ได้โทเค็นนั่นนะโทเค็นหัว ผมได้โทเค็นหัวมา2แล้ว ถ้าผมจะได้หัวแรงนาล็อกผมต้องใช้6ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ข้างข้าง ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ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 ๊บ มาว่ะอุ้ย <coughs> ขออนุญาตนะครับ ก็แบบคนมันดวงดีอะครับ โอ้2,000เพชรผมหมดละ <coughs> นะรัวๆ ผมต้องการทั้งหมด เปิด เปิด เปิดหน่อย มาว่ะ หัวไข่ โอ้โห เฮ้ยหัวนี้มีด้วยเหรอ <coughs> จริงผมไม่ได้ทุกหัวเลยนะ หัวมงหัวแมวด้วย เท่ดีว่ะ <coughs> ขอสุ่มไปทั้ง10แล้วกันเอาค่อยมาสุ่ม นี่ได้8อยู่นะครับยัง8อยู่ เปิดนะครับ อุ้ย10แล้ววะ พอก่อนพอก่อนพอก่อน <coughs> มาแรกเลยดีกว่า มาโคเทหัวลิง ไอหัวลิงนี้ผมก็อยากได้มานานละขอหน่อยแล้วกันไหม จริงๆ ของต้องมีอ่ะเนาะ <coughs> ไปสักหน่อยไปผมว่า10,000เพชรผมหมดรอบนี้แหละอุ้ยมาว่ะ ของสะสมผมโอ้หัวไก่ หัวไก่ก็เอา จะมีเหลือไปสุ่มชุดอุ้ยมาว่ะแล้วแบบนี้ดีวะ อุ้ยมาอีกแล้ว อู้ โอ้ยพอก่อนพอก่อนพอก่อน ก็ยังขาดอีกอ่ะ สักหน่อยไป800พอ2 3 4 5 6 7 8ได้มีอีก3ว่ะ ไม่พออ่ะ <coughs> จริงก็อยากเก็บหัวเยอะๆอ่ะ ของต้องมีว่ะไป หัวใหม่ด้วยสองหัวเนี่ย ยังไม่ออกใช่ไหมอ่ะ ไป หมดรอบนี้แล้วว่าหัวเนี่ย มาเลยน้อง อุ้ยมา พอก่อนไอ้เนี่ยเพชรกูจะหมดละ แม่ง ไอ้หัวนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเพชรดูเท่ <coughs> และให้ครบ หัวโลมานี่ก็อยากได้ขาดอีก2ชิ้นนี่ไง อู้หูแล้วกูมาแล้ว <coughs> อุ้ย เผลอเหมาหมดเลยเหรอเนี่ย อันนี้ก็ อีก800ลองดู สักหน่อยก็ไม่เสียหายหรอกมั้ง มาหน่อยเนาะ โอเค เหมาหมดเป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับตู้นี้ <coughs> ถามบอกได้ไหมก็ออกได้อยู่นะ ไอโบ ของต้องมีว่ะ ซื้อ โอ้เพชร5,000แล้วชิบหายแล้วเดือนนี้กูจะได้เพชรไหมเนี่ยมาต่อไปชุดระดับตำนานนะครับมีอยู่5,000เพชร6,000เพชร <laughs> กลัวหมดรอบนี้แหละมา เริ่มมาที่ครับอุ้ย อ๋อ มันให้ก่อนเฉยๆ วินแรกอะ มา <coughs> นึกว่าค้างแล้ว คูปองเป็ดนี่มันทำอะไรได้เนี่ย ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ5กีฬาจารึกนะครับ มาชุดแบ็กแมน โอ้ยออกว่ะ ได้มา2ละขาดอีก3ค้างไปดีน้อง <coughs> มาว่ะ3ละ โบ๊ะหน่อย ขอดูไว้ก่อนเฮ้ยแม่ มา <coughs> ต้องมาว่ะ เปิด ลืมคิดเลยเมื่อกี้ว่าไอ้เป็ดนี่มันออกยาก มาแล้ว ดูทรงแล้วมีแวว <coughs> มา จุกจุก มาว่ะอันสุดท้าย ต้องเข้าละด่วนเลย 3,000 เพชร <coughs> 2 3 4 5 6 7โอ้โหไม่มาร้องไห้12,000 เพชรข่อย <laughs> เหลือ 2,000 มาเราจะเริ่มกันที่รับโปรไฟล์ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นโปรไฟล์ <coughs> Blackman นะครับ แล้วก็พื้นหลังนะเป็นพื้นหลัง Blackman เหมือนกันนะครับพื้นหลังนี้ก็น่าใส่นะเฮ้ยมันดูเท่ดีว่ะ ต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของ ของตกแต่งใบหน้านะครับ ยังไม่ใส่แล้วกันนะครับแล้วก็นะครับจะเป็นในส่วนของ ดาบปะ <coughs> แล้วก็ชุดนะครับ วู้มาวะ ไม่มีเสียงด้วย วู้โคตรเท่ข้ามเลยครับรออะไร ฟืม <coughs> อันดับเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห หวยนะครับออกแน่นอนนะครับ14021นะครับเดี๋ยวไปซื้อ เปิดชุดครับ สวมใส่ครับผมทุกอย่างที่มี <coughs> อุ้ย ผมเป็นตัวละคร <coughs> โหเลยโห โอ้โหโคตรเท่เลย เชดแม่งเท่ จัด นี่มันก็เท่นะ แต่พอดีอันนี้มัน ชิบหายแล้วมันที่ไหนแล้วอ่ะสีอะไรวะ <coughs> ลืมดูหัวมันเลยว่าหัวมันสีอะไรอ่ะ <coughs> หาแป๊บ หัวมันสีอะไร <coughs> โอ้ปักหมดก่อนดิรอเลยอ่ะ ปักเลย คนหล่อ คนหล่อ ผมพามาดูท่านะครับนี่นะครับผม ใส่หน้านี่ <coughs> ถ้าเปิดตัวใหม่ด้วย อุ้ย เท่จัด ถ้าแปลงร่างเนี่ยผมชอบนะ ชูมันเท่ดีอ่ะดูดิ เช ไปเรื่องจัด ส่วนโปรไฟล์อันนี้ผมขอเปลี่ยนพื้นก่อน <coughs> โปรไฟล์น้องก็ดูเท่นะ ไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ยอุ้ยรูปเปลี่ยนเลย เปลี่ยนยุคละ ผ้านะรถมันดูกระโปงไปอันนี้ไม่เอาเนี่ย อื่นๆมีอะไรไหม เทนโคตรเยอะ อะไรเยอะแยะหมด แล้วก็เมื่อกี้ชุดที่เราได้มา ชุดมันอ๋อนี่ไง เดี๋ยวผมขออนุญาตสวมใส่ชุดนิดนึงครับ สวมใส่ นี่เลยชุดเท่ๆเลย <coughs> อุ้ยโคตรเท่ ลองแต่งตัวดูดิ หัวทรงนี้ไม่ใช่เท่แบบนี้น้องทรงนี้ ชุดมันสาเสื้อมันเปลี่ยนสีได้นี่มีธีมแดงกับดำนะ อุ้ย เท่ดีว่ะ แต่หัวนี้เท่กว่า โคตรหล่อโคตรเท่ รองเท้ามันก็เท่นะ <coughs> ชิมดูเท่ว่ะ <coughs> ชีโคตรหล่อ ผมจะหาอะไรดีวะ จริงๆจะได้มาแล้วชุดเนี่ย <coughs> ก็สำหรับนะครับหัว เฮ้ย เดี๋ยวผมลืมหัวหนึ่งไป หัว secret อะ ไอ้มงกุฎอะมันอยู่ไหนวะเกือบละ ลืมไปเลย <coughs> มันสีอะไรวะคุณดู มันมีไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะ โห แม่งแลกไม่ได้ ใช่ไหม โอ้พระเจ้า โอ้ my god ขออีกสักพันดิ <coughs> ไปสิบสุดท้าย โอ้ ฉันผู้ที่ไม่เคยเติมเกม รอก่อนเนี่ยถึง19ใช่ไหม ผมฝากไว้ก่อน ผมฝากไว้แค่นี้ก่อน ผมจะมาเติมผมจะเอาหัวมงกุฎ รอเลย จำคำผมไว้ซัมเมอร์ไม่เคยเติมเกมมาตั้งแต่ยาวนานนะครับเพราะว่าซัมเมอร์เป็น creator Free Fire นะครับซัมเมอร์ได้เพชรตอนทำคลิปนะครับผมนะ <coughs> ก็นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซัมเมอร์ด้วยนะครับก็ซัมเมอร์จะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปสอนลงบูต่อนะครับคุณดูนะก็จะเป็นบูของใครผมไม่รู้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ SUMMER Gamer ด้วยนะครับผมนะ